ดวงชะตานะคะประจำวันนี้นะคะและคําทํานายจากไพ่จิตเดิมแท้คุณได้รับข้อความว่า ระหว่างทางคะ่นะในหมายถึงว่าเรื่องของการงานหรือการกระทําวันนี้อาจจะพบอ,อุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นขอให้เตรียมความพร้อมในะเรื่องของความรู้ทักษะหรือประสบการณ์ที่มีในการปรับแก้ไขกับทุกๆเรื่องที่เข้ามานะคะและใจะเย็นๆรอบคอบมีสติเปิดใจรับฟังค่ะการเงินค่ะรายรับรายจ่ายไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่มีอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้นนะคะใช้จ่ายด้วยความรอบคอบอะไรที่ไม่จําเป็นต้องตัดออกไปก่อนนะคะควบคุมบริหารจัดก,การในเรื่องของการเงินค่ะความรักคนมีคู่ค่ะมีอุปสรรค ระหว่างทามมีปัญหาอะไรบางอย่างที่พูดคุยกันแล้วไม่ลงตัวทําให้ไม่เข้าใจกันเปิดใจคุยกันค่ะหาทางออกที่ดีอะไรบางอย่างร่วมกันเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์คนโสดค่ะใครบางคนนะคะแสดงออกได้อารมณ์ความรู้สึกกับคุณแต่ก็ดูเหมือนกับว่าความรักหรือความสัมพันธ์มีอุปสรรคนิดนึงเพราะฉะนั้นก็เปิดใจคุยกันหรือศึกษาดูใจกันก่อนอย่างไม่ต้องรีบตัดสินใจในเรื่องของความรักค่ะ